กลับมาเจอกับอีกหนึ่งคลิปจากผมอาจารย์คริสนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่พูดกันบ่อยๆ และยังไม่จบสักทีนะครับ นั่นก็คือ grammar สำคัญไหม ต้องเรียนไหม ถ้าอยากจะพูดภาษาอังกฤษได้ดีมีความถูกต้องคำตอบนะครับคือ yes and no ก็ใช่นะ แต่ก็ไม่ทั้งหมด หรือถ้าภาษาไทยเรียกว่าใช่ แต่ก็ไม่เชิง สรุปแล้วควรจะเรียนหรือไม่เรียน วันนี้เรามาลองดูคำตอบกันดีกว่าครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดยโรงเรียนนานาชาติเซนต์แอนดรูว์สามัคคี โรงเรียนในระบบอังกฤษที่ดีมีความอบอุ่นบนถนนติวานนท์
แน่นอนนะครับ ผมเองก็สอนภาษาอังกฤษมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว แล้วหนึ่งในวิชาภาษาอังกฤษที่ผมสอนจากหลายมุมหลายมิติของภาษาอังกฤษก็คือการสอน grammar นั่นเองครับ ผมก็สอน grammar มาก็เยอะนะครับ แต่สิ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือตอนในช่วงแรกๆที่ผมเริ่มมาสอนภาษาอังกฤษ ผมเองก็ลืม grammar ไปเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะตอนเด็กๆสารภาพครับ เด็กฝรั่งเด็กนานาชาติ เด็ก native speaker เจ้าของภาษา เราจะพูดภาษาอังกฤษโดยใช้ความรู้สึก หรือใช้สัญชาตญาณกันไป หรือใช้ sense กันไปเนี่ยนะครับ เราไม่ได้ใช้ grammar หรือว่าพวก tense ไวยากรณ์ต่างๆ มาพูดภาษาอังกฤษ แต่คำถามคือแล้วพวกนานาชาติหรือเด็กต่างชาติที่เป็น native speaker เขาพูดภาษาอังกฤษได้ถูกต้องอย่างไรตามหลักไวยากรณ์ ไม่ยากเลยครับสองวิธีเลยนะครับก็คือ หนึ่ง การเลียนแบบนั่นเองครับ การซ้อมโดยการอ่านการฟัง แล้วการพูดบ่อยๆเนี่ยนะครับ กับคนรอบๆตัว แต่สำคัญมากๆคืออย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ การฟังแล้วการอ่านก่อนนั่นเองครับพี่น้องชาวไทยมักจะต้องคิดว่าจะต้องใช้ภาษาอังกฤษคือไปพูดเลย แต่คำถามคือคุณจะไปพูดจะไปสนทนาจะมีของไปคุยกับเขาได้อย่างไร ถ้าคุณยังไม่มี input คือพูดง่ายคือไม่มี output เพราะไม่มี input ดังนั้นเนี่ยนะครับ อย่างเช่น ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติเซนต์แอนดรูสามัคคีโรงเรียนที่ลูกผมก็เรียนและทุกวันนี้ผมก็มาช่วยงานเขาเยอะมากที่นี่นะครับ ก็บอกเลยนะครับว่าโรงเรียนนานาชาติทุกโรงเรียนและรวมถึงตอนที่ผมเรียนสมัยก่อน ก็คือเราจะเน้นการอ่านเยอะๆ การฟังเยอะๆนั่นเองครับพอเราอ่านเยอะๆ
Okay.
และฟังเยอะๆ จากแหล่งที่มีไวยากรณ์ที่ถูกต้องก็คือมีรูปประโยคที่ถูกต้องเนี่ยนะครับ เราก็จะเริ่มมี input ที่ถูกต้องเป็นธรรมชาติ ก็คือพูดง่ายคือ you say what you receive อะคือคุณจะพูดสิ่งที่คุณรับ ดังนั้นโรงเรียนนานาชาติเขาจะเน้นนะครับ เรื่องของการให้อ่านเยอะๆ ให้ฟังเยอะๆ นั่นเองครับ อันดับที่สองนะครับก็คือแน่นอนก็ต้องไปพูดกันบ้างแล้วแหละก็ต้องมีการพูด แล้วเวลาเราพูดเนี่ยนะครับ เราก็จะมีการพูดถูกพูดผิด เวลาเราพูดผิดเนี่ยนะครับ คุณครูหรือคุณพ่อคุณแม่ หรือผู้ปกครองหรือว่ารุ่นพี่ที่เขารู้ภาษาอังกฤษมากกว่าเรา เขาก็จะมีการแนะนำหรือมีการแก้ไข โอเค บางคนอาจจะมีการบูลลี่เบาๆโดยการบอกว่าภาษาอังกฤษ you ไม่ work เลยพูดแค่นี้ก็ผิด แต่เราก็ต้องทำใจครับว่ามันเป็นเรื่องปกติ เราไม่ได้เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่และสามารถพูดกันถูกต้องได้เลย ดังนั้นผมพูดเสมอนะครับว่าการเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับมันคือการทำสาม copy copy and connect เลียนแบบโดยการเชื่อมโยงไปที่แหล่งภาษาอังกฤษที่ถูกต้องก็คือ man คือมนุษย์ และสำคัญก็คือ media media คือสิ่งที่คุณสามารถอ่านแล้วฟังและสามารถพูดตามสิ่งที่อ่าน หรือพูดตามสิ่งที่ฟังได้ที่เป็นรูปประโยคไปเลย และต้องเป็นสิ่งที่สนุกด้วยนะครับ สองนะครับก็คือ copy and collect copy and collect ก็คือการเลียนแบบโดยการเก็บสะสมนะฮะศัพท์ใหม่ๆ ประโยคใหม่ๆ grammar ใหม่ๆ โดยที่เรายังไม่ต้องรู้ว่า grammar นี้คืออะไร ประโยคมันจะเข้ามาเองอย่างเป็นธรรมชาติ ถ้าเราไป copy จากแหล่งที่ถูกต้องก็คือ man คือมนุษย์ที่ถูกต้อง media ก็คือสื่อที่ถูกต้องเนอะไหมฮะ นั่นก็คืออันดับที่ สอง ครับ so copy and connect connect ก็คือเชื่อมตัวเองนะครับ หูปากตาสมองจิตนะฮะ ไปที่แหล่งที่มีภาษาอังกฤษที่ถูกต้องที่มีรูปประโยคที่ถูกต้องเนี่ยนะครับ ก็คือพวกอย่างที่บอกครับ man คือมนุษย์ media ก็คือสื่อ หาสื่อที่ชอบหามนุษย์ที่ใช่ และอันดับสุดท้ายนะครับ copy ที่ สาม คือ copy and correct นั่นเองครับดังนั้นมันก็จะมี M ที่ สาม โผล่ขึ้นมาก็คือ mistakes ความผิดพลาด ดังนั้นการเก่งภาษาอังกฤษ หรือการที่เราจะเก่งไวยากรณ์เนี่ยนะครับ อย่างเป็นธรรมชาติเราจะเรียกว่า organic English และ holistic English นะครับ คือเป็นธรรมชาติแล้วก็แบบองค์รวมนี้เนี่ยนะครับ มันก็คือการ connect ก็คือเชื่อมตัวเองเนี่ยนะครับ ไปที่สื่อหรือที่มนุษย์ สอง คือ collect ก็คือการสะสม และ สาม คือ correct ก็คือการแก้ไข และพอเด็กนานาชาติ หรือว่าคนที่เขาเรียนภาษาอังกฤษกันตั้งแต่เด็ก ๆ หรือว่าคนที่เขาเป็นเจ้าของภาษาเนี่ยเขาก็จะเริ่มได้รับประโยคนะครับ เป็น สิบ เป็นร้อย เป็นพัน แบบเป็นธรรมชาติแบบองค์รวมด้วยความคุ้นชิน พอเขาได้แบบนี้นะครับ เขาก็จะพร้อมที่จะไปเรียน grammar ทีหลัง ผมย้ำกันอีกครั้งนะครับ เราจะพร้อมหรือเราจะไปเรียน grammar คือพวก present simple present perfect adjective comparative superlative passive voice โอ้ยนะครับ active voice นะครับ reported speech โอ้ยนะครับ phrase preposition conjunction อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ เราจะไปเรียนกันทีหลัง เพราะว่าอยากจะบอกเลยนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ grammar คืออะไร อยากจะบอกนะครับคุณครูหลาย ๆ ท่านชาวไทยหลายๆคนที่ก็ทุกวันนี้ก็หลายคนก็ยังไม่เข้าใจผมก็ยังมาทักท้วงผมว่าผมสอนไม่ถูกหรือผมทำไม่ดีเนี่ยนะครับ อยากจะบอกเลยนะครับ ย้ำกันอีกครั้งว่า grammar ก็เป็นสิ่งที่ดีมีความสำคัญ แต่ grammar ไม่ได้เป็นสิ่งแรก Grammar is not the first thing. Grammar ไม่ได้เป็นสิ่งเดียว It's not the only thing. และ grammar ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีที่สุด It's not the best thing for people to learn English นั่นเองครับ It's a good thing. It's an important thing. มันก็เป็นสิ่งที่ดีและสำคัญ It's not the first way, the only way, and the best way to learn how to speak English นั่นเองครับ เพราะว่าผมพูดเสมอนะครับ grammar นั่นนะครับ มันก็จะชอบมาให้เราเข้าใจที่มาที่ไปของรูปประโยค ประโยคแต่ละประโยคมีองค์ประกอบอะไรกันบ้าง แต่ผมก็มีคำคมของผมนะครับว่า if you break down your English, your English will break down แปลอะไรครับ ถ้าเราเริ่มแบ่งแยกภาษาอังกฤษออกมาเป็นชิ้นๆ เพราะว่า break down แปลว่าแบ่งแยกออกมา your English will break down จะแปลว่าอะไรครับ ภาษาอังกฤษของคุณมันจะเริ่มแตกเริ่มพังนั่นเองครับ เพราะ break down แปลว่าพังได้เหมือนกันนะครับ เพราะที่จริงแล้วถ้าเราอยากจะพูดภาษาอังกฤษ มันคือการพูดแบบองค์รวมคือ holistic มาเป็นรูปประโยคไปเลย ไม่ต้องมานั่งแบ่งว่า subject verb noun adjective อะไรพวกเนี้ยซึ่งแน่นอนครับคุณครูชาวไทยบางท่านก็ไม่เห็นด้วยกับผมไม่เป็นไร แต่ผมบอกเลยนะครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือ Grammar มีไว้เพื่ออะไร Grammar มีไว้เพื่อให้เราเข้าใจที่มาที่ไปของ sentences Grammar มีไว้ให้เราเข้าใจว่า sentences ก็คือรูปประโยคและ sentence มันสร้างขึ้นมาได้ยังไง มันมีองค์ประกอบอะไรกันบ้าง แต่เชื่อไหมครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ ความลับของจักรวาลภาษาอังกฤษ sentence ที่แปลว่ารูปประโยค มาจากการได้กันของสองคำคือ sense plus tense นั่นเองครับ sense คือสัญชาตญาณคือจิตใต้สำนึกนะฮะคือ feeling เราต้อง sense the tense นั่นเองครับ คือไม่ต้องมาคอวยคือคิดวิเคราะห์แยกแยะว่ามันคือ tense อะไร แต่เราใช้ sensing และถ้าคุณผู้ชมยังไม่เข้าใจเนี่ยนะครับ พี่น้องชาวไทยก็สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ถูกหลักการของไวยากรณ์ และพูดถูกรูปประโยคได้ด้วย เช่น how are you กับ what is your name เห็นไหมชาวไทยก็สามารถถามสองคำถามนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องมารู้ว่า verb to be ต้องใช้อย่างไร เราแค่รู้ว่าถ้าใช้สบายดีไหม how are you ถ้าจะใช้คุณชื่ออะไรก็ใช้ what is your name ไม่ต้องมารู้ว่า what คือ question word is คือ verb to be เป็นเรื่องของ present simple ปัจจุบันทั่วไป ส่วน your คือ possessive adjective name ก็คือ singular countable noun เป็นนามเอกพจน์ที่นับได้ กูเริ่มเครียดแล้วเห็นไหมดังนั้นเนี่ยนะครับเราก็สามารถพูด how are you กับ what is your name เพราะเราจำมาทั้งประโยคเลย หรือถ้าเราจะบอกครับว่า
Okay.
I'm fine thank you และ I love you ทำไมเราถึงรู้ว่า I love you ใช้ I แต่ I'm fine thank you ใช้ I am โดยที่เราไม่ได้รู้เลยครับว่า love เป็น verb และ fine เป็น adjective แต่เราพูดได้เลย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเราจำรูปประโยคมาเลย และยิ่งคุณจำรูปประโยคได้เป็น สิบ เป็นร้อย และเป็นพัน แล้วรู้จักวิธีการ mix and match รูปประโยคสำเร็จรูปพวกนี้ด้วยศัพท์ต่างๆเนี่ยนะครับ คุณก็จะเริ่มสนทนาได้อย่างเป็นธรรมชาติ อย่างคนทั่วโลกเขาก็ทำกัน เพราะชาวโลกส่วนมากที่พูดภาษาอังกฤษได้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์พูดได้เป็นรูปประโยค เขาใช้ sentence แบบ sense แล้วค่อย tense นั่นเองครับ แต่บ้านเรามักจะชอบข้าม sense ไปเรียนเป็น tense เลย และทราบไหมครับว่าใน dictionary พจนานุกรมคำว่า tense เนี่ยนะครับ นอกจากจะแปลว่ากาลเวลาของไวยากรณ์ past simple future simple future apple กับ future park รังสิตแล้วเนี่ย tense แปลว่าตึงเกร็งเครียด tense ทำให้ชาวไทย tense แปลว่าอะไร tense ไวยากรณ์ทำให้คนไทยจำนวนมากตึงเกร็งเครียด แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเมืองไทยมันเป็นอย่างนี้ครับ จากที่ผมสอนมา ยี่สิบ ปี คือนักวิชาการที่เก่งภาษาอังกฤษของบ้านเรา เป็นพวกคนที่เรียนเก่งสมองซีกซ้ายจะเป็นคนที่หัวไวทางด้านนี้ ก็จะไปเรียนไวยากรณ์ แล้วก็ปรากฏว่าตัวเองนั้นสามารถเรียนรู้มันได้ วิเคราะห์มันได้เร็ว และชอบมันด้วย แล้วนักวิชาการพวกนี้ก็มาอยู่ในนะครับกระทรวงศึกษา นักวิชาการก็มาเป็นครูบาอาจารย์ที่สอน ซึ่งครูบาอาจารย์ก็สามารถพูดภาษาอังกฤษผ่านหลัก grammar หรือหลักไวยากรณ์ได้ แล้วหลังจากนั้นก็ไปเจอพวกเด็กหน้าห้อง ก็คือเด็กประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ที่มีสมองซีกซ้าย แล้วก็มีความถนัดและความชอบในการวิเคราะห์ข้อมูลพวกนี้ได้ แล้วก็เกิดอะไรครับ ก็คือนักวิชาการครูบาอาจารย์กับเด็กหน้าห้องเนี่ยนะครับเขาก็จะอยู่กันใน minority ก็คือคนส่วนน้อยของประเทศไทย ที่จะชอบภาษาอังกฤษในระดับสูง แบบเน้นไวยากรณ์เน้น grammar เยอะๆ แล้วเขาก็จะ leave the majority ก็คือทิ้งคนส่วนมากก็คือออกจากภาพ แล้วมันก็เป็นหายนะของการสอนภาษาอังกฤษของประเทศไทย เพราะเรียนกันมา สิบ ปีพูดไม่ได้ สอนมา สามสิบ ปีแล้วทำไมภาษาอังกฤษชาวไทยยังไม่สามารถพูดได้อย่างคล่อง เพราะถ้าถามผม คนส่วนน้อยก็คือพวก minority พวกนักวิชาการ ครูบาอาจารย์ และเด็กหน้าห้อง ก็ควรจะไปอยู่ในโลกของ grammar แต่อยากให้รู้ว่ามันมีอีกเส้นทางหนึ่งที่สามารถที่จะเก่งภาษาอังกฤษ สามารถพูดภาษาอังกฤษได้เป็นหลักร้อยหลักพันประโยค และถูกหลักไวยากรณ์ด้วย โดยที่ไม่ต้องรู้ไวยากรณ์ก็ได้ เพราะผมถามหน่อย เราจะเรียน grammar เชิงลึกไปทำไม ถ้าคุณอยากจะไปเป็นนักไวยากรณ์ นักวิชาการ อยากจะเป็นครูบาอาจารย์ในประเทศไทย หรืออยากจะไปเรียนสูงๆที่เมืองนอกอ่าอันนี้เข้าใจ หรือสุดท้ายนะครับก็คือ <laughs> อยากจะต้องไปสอบการสอบที่ทางนักวิชาการประเทศไทยเขาวางกำหนดไว้ ซึ่งก็เน้นไวยากรณ์เยอะ แล้วนี่แหละครับก็คือปัญหา ดังนั้นวันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะมีทางออกมามอบให้กับพี่น้องชาวไทยว่า อยากพูดภาษาอังกฤษเป็นรูปประโยค อยากพูดได้หลายสิบหลายร้อยหลายพันประโยค และแถมถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ ต้องเข้าใจนะครับว่าสิ่งแรกเลยคือคุณต้อง connect หูตาปากสมองของคุณและหัวใจของคุณด้วยนะ ไปที่ media ก่อนก็คือสื่อที่ชอบนะฮะผมจะเรียกว่า edutainment ทำไมคนที่พูดภาษาอังกฤษได้เก่งๆ ที่เขาเป็นคนไทยเกิดโตเมืองไทยไม่ได้ไปเมืองนอก ไม่ได้มีผัวฝรั่ง ไม่ต้องเรียนนานาชาติแบบโรงเรียนนี้เซนต์แอนดรูสามัคคี และก็ไม่ต้องเรียนโรงเรียนแบบระดับเทพในกรุงเทพ เช่นพวกสาธิตนู่นหรือเตรียมนู่นเตรียมนั่นเนี่ยนะครับ เรียนโรงเรียนธรรมดาต่างจังหวัด เกรดเฉลี่ยก็ สองจุดห้า ไม่ได้ได้ สี่จุดศูนย์ สามจุดห้า แล้วก็แน่นอนครับไม่ได้ไปเมืองนอกแต่อยู่นอกเมือง ไม่ได้มีสามีฝรั่งภรรยาชาวต่างชาติ แต่มีสามีหรือผัวเมียเป็นคนไทย มีเพื่อนมีแฟนเป็นคนไทย ไม่เคยไปต่างประเทศอยู่ในประเทศไทย แต่เขาพูดภาษาอังกฤษกันได้โคตรเก่ง เพราะร้อยละประมาณ เก้าสิบแปด บอกเลยนะครับว่าได้จากการ copy จากสื่อที่ตัวเองชอบ และทำบ่อยๆ นานๆทำบ่อยๆ นานๆ พูดตามบ่อยๆ นานๆ จนมันเริ่มติดปากเริ่มคุ้นชิน แล้วพอมันมี input นะครับเขาเรียกว่าเพียงพอ output มันก็จะเริ่มออกตามธรรมชาติที่คุณนั้นโหลดมานั่นเองครับ ดังนั้นอยากพูดเป็นรูปประโยคได้แบบ quality ก็คือคุณภาพถูกต้อง quantity ก็คือปริมาณเยอะเป็นร้อยเป็นพัน และ quickly ได้อย่างรวดเร็ว มันถึงเวลาที่คุณจะต้องดาวน์โหลดนะครับประโยคที่มี quality คือถูกต้อง และก็เยอะๆเนี่ยนะครับ รีบทำได้แล้วนะครับ แล้วก็ทำนานๆทำนานๆทำสนุกๆแบบสื่อที่เราชอบนะครับ และเชื่อผมเดี๋ยวคุณก็จะมีประโยคเยอะ และเดี๋ยวคุณก็จะพูดภาษาอังกฤษได้ดี และสุดท้ายครับ จะบอกว่าคนที่จะพูดภาษาอังกฤษเก่ง ก็ต้องอุดมสมบูรณ์ไปด้วยประโยคที่ไม่ถูกต้องที่ผมจะเรียกว่าประโยค ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า คืออะไรครับ คืออาจจะผิดไวยากรณ์แต่ฝรั่งเข้าใจได้ แต่ถ้าคุณไม่อยากจะมีประโยค ศูนย์จุดห้า อย่างที่ผมบอกครับ เลียนแบบประโยคที่ถูกต้องมาเลย หรือเวลาคุณพูดผิดแล้วคุณมารู้ตัวว่าคุณผิด หรืออาจจะมีคนมาแก้ไข มีชาวต่างชาติมาแนะนำมีคนไทยบางคน ซึ่งก็ระวังนิดนึงเวลาชาวไทยมาแก้กันก็บางทีก็อาจจะยังผิดอยู่และผิดอีกคนละแบบนั่นนะฮะเราก็ต้องมีการเหมือนกับน้อมรับยอมรับ อยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมัน
อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่
และหลังจากนั้นเราก็เดินต่อไปอย่างมีความสุขขอบคุณความผิดพลาด แล้วเดินต่อไม่ใช่รู้สึกขอโทษ
Okay.
แล้วเดินถอยหลังหรือว่าให้ธรณีสูบไปจากจุดเกิดเหตุนั่นเองครับ และนี่นะครับก็จะเป็นที่มาที่ไปของคลาสสอนภาษาอังกฤษใหม่ที่ผมกำลังจะทำในเดือนตุลาคมนี้นะครับ กับคลาสที่มีชื่อว่า Fun Grammar for Conversations and Sentences ถ้าอยากจะพูดภาษาอังกฤษได้ เช่น How are you? What is your name? I'm fine, thank you. I love you. นี่ได้แค่สี่ประโยคแล้วนะ ได้ สองคำถาม และได้ สอง ประโยคบอกเล่าที่ง่ายๆ แต่สามารถเอาไปใช้ได้เนี่ยนะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ เราจะเรียนกันนะครับ ทุกวันพุธพฤหัสนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมตลอดทั้งเดือนตุลาคมนี้เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ สอง ทุ่มถึงประมาณ สี่ ทุ่มครึ่ง ในคลาส Zoom สดกับผมเนี่ยนะฮะ แล้วก็เพื่อนๆ หลายๆ คนที่บางคนก็ภาษาอังกฤษดีหน่อย บางคนก็อาจจะยังไม่ได้เยอะมาก แต่ก็เราก็จะมาร่วมกันแชร์ ร่วมกันพูดคุย ร่วมกันเรียนรู้ทั้งไวยากรณ์แบบง่ายๆ เพื่อจะไปสร้างประโยคต่อไป แต่ผมจะเน้นเรื่องของ conversation และ sentences คือการสนทนาและรูปประโยคแล้ว grammar จะมาเป็นพระรองช่วยเสริมแทนที่จะเป็นพระเอก แต่ว่าใครที่เป็นพวกคอไวยากรณ์ก็ไม่ควรพลาดนะครับ เพราะผมก็จะมาสอน basic grammar ทั้งหมดเรื่องของ verbs เรื่องของ tense ต่างๆ แต่ tense ก็ไม่ต้องไปเรียนทั้ง สิบสอง tense ก็ได้นะครับ ถ้าจะเรียน tense จริงๆ มีประมาณแค่ แปด tense พอ เรียนพวก adjectives comparative superlative เดี๋ยวสอนให้ เราจะมาเรียนเรื่องของ prepositions conjunctions เนี่ยนะครับ passive voice แล้วก็ grammar อื่นๆที่เป็น basic grammar แต่อย่ามาคาดหวังว่าต้องเป็น deep grammar นะครับว่าอันนี้เป็น adverb phrase หรือ adjective phrase อะไรเงี้ยนะครับ เราจะไม่เรียน grammar แบบเชิงลึกจนเกินไปนะครับ เพราะถ้าคุณอยากจะเรียน grammar เชิงลึก คุณไปเรียนกับพวกนักวิชาการ ไปเป็นนักไวยากรณ์ แต่นี่เราจะมาสนทนาภาษาอังกฤษ เพื่อที่เราจะได้ให้ชาวโลกเขาหนึ่งเข้าใจเราสองคือประทับใจเรา และสามคือโล่งใจเวลาเขามีประเด็นหรือปัญหา แล้วเราสามารถสื่อสารให้เขาเข้าใจ แล้วเขาจะได้โล่งใจ หรือเขาเข้าใจแล้วเขาประทับใจเราอาจจะอยากจะจ้างงานเราทำธุรกิจกับเรา
Okay.
หรืออาจจะอยากจะคบหากับเราเป็นเพื่อน หรือเป็นแฟน หรือเป็นผัวเป็นเมียเลยก็เป็นได้นั่นเองครับดังนั้นถ้าสนใจนะครับ Fun Grammar for Conversations and Sentences จะเริ่มในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้เรียนกับผมเนี่ยนะครับทั้งหมด เก้า ครั้งนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเรียนกัน เก้า ครั้ง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่ง ตุลาคมนี้ครั้งละ สอง ชั่วโมงครึ่งเป็นอย่างน้อยเนี่ยนะครับ รับรองว่ามันและเข้มข้นมีชีตส่งกลับถึงบ้านเยอะแยะมากมายกันด้วยนั่นเองครับ แล้วพบกันในคลาสนะครับ ยุคนี้ สองพันยี่สิบห้า ยังมีคลาส เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอยู่แล้วเนี่ยไต่แล้วโอ้โห นี่ไม่ได้ขึ้นราคามา สาม ปีแล้วนะ แม่รีบมาสมัครกันนะครับ รับรองครับว่าได้เรียนรู้และก็ได้สนทนาพูดคุยกับเพื่อนๆ และตัวผมอย่างสนุกสนานแน่นอนสมชื่อกับคลาส Fun Grammar for Conversations and Sentences นั่นเองครับ